Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
และวันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปส่องกับประเทศเพื่อนบ้านเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันอีกแล้ว ที่พี่ก็มีเรือดำน้ำใช้ออกปฏิบัติการป้องกันน่านน้ำด้วยเช่นกัน โดยในวันนี้ทุกคนจะได้พบกับสุดยอดเรือดำน้ำกองทัพมาเลเซีย
Baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
ก็มีใช้งานอยู่แบบเดียวมีชื่อชั้นว่าสกอร์เปน จำนวนสองลำ อันเป็นผลงานการผลิตมาจากประเทศฝรั่งเศส ร่วมกับประเทศสเปน ที่เข้ามาประจำการในกองทัพครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันแปด ก็ไม่ได้นานอะไรมากนะ ซึ่งมันก็เป็นเรือเฉพาะทางที่ถูกผลิตออกมาขายสู่ตลาดของต่างประเทศ แล้วด้วยความที่เรือเป็นสายโจมตีไล่ล่าศัตรู เลยทำให้เครื่องยนต์ของตัวเรือนั้นมีความเงียบเป็นพิเศษ และมีความสามารถดำอยู่ในใต้น้ำได้เป็นเวลานานๆ แม้จะเป็นเครื่องยนต์เรือที่ธรรมดาธรรมดาก็ตามนะครับผม และระบบอาวุธของเรือที่มาเลเซียใช้งานอยู่นั้น ต้องบอกทุกคนตรงนี้เลยว่าให้มาครบครันจริงๆ พวกเขาได้ติดท่อยิงตอร์ปิโดเข้ามาจำนวน หก ท่อยิง ซึ่งมันมีคุณสมบัติสามารถยิงได้ทั้งตอร์ปิโด วางทุ่นระเบิดใต้น้ำ และที่เป็นไฮไลท์คือสามารถยิงขีปนาวุธ missile ได้ แม้จะเป็นแค่ตัวโจมตีเรือบนพื้นผิวน้ำก็ตาม ในรัศมีไกลสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ส่วนระบบเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างเช่นระบบเดินเรืออัตโนมัติ ระบบการแจ้งเตือนภัย ระบบช่วยเหลือลูกเรือในยามฉุกเฉิน ส่วนห้องกู้ภัย รูปแบบตัวถังตามหลักพลศาสตร์ของไหล สงครามอิเล็กทรอนิกส์การรับมือ และเกราะป้องกันแรงกระแทกอะไรต่างๆ ตามยุคสมัย พื้นฐานเขาก็ใส่ให้มาทั้งหมด โดยมันมีศักยภาพของตัวเรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบ นอตหรือ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าอันมีความทนทานของตัวเรือ สามารถดำน้ำที่ระดับความลึก สามร้อย เมตร ออกปฏิบัติการยาวนานติดต่อกันในท้องทะเลได้สูงสุด ห้าสิบ วัน ที่มีวิสัยการปฏิบัติการท้องทะเลไกลสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร และสามารถจุกำลังพลบนเรือได้จำนวน สามสิบสอง คน แล้วก็ขอเล่าประวัติสักนิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งจนกว่ามาเลเซียจะได้เรือดำน้ำเข้ามาประจำการลำแรก พวกเขาใช้เวลาในการเสาะแสวงหาและกำหนดทิศทางของกองทัพยาวนานมากถึง สิบหก ปีเลย ก่อนที่จะได้มีเรือดำน้ำเข้ามาประจำการ สาเหตุเพราะด้วยเรื่องของการเงินล้วนๆ ทั้งที่มาเลเซียก็ได้มีการส่งทหารไปฝึกซ้อมอบรมใต้น้ำ ทั้งที่ประเทศออสเตรเลีย ฝรั่งเศส เยอรมัน ปากีสถาน สวีเดน และตุรกี แต่ก็ไม่มีเรือดำน้ำเป็นของตนเอง จนเวลาผ่านเข้ามาสู่ปีที่ สิบหก ภายใต้การนำเสนอใบประมูลของประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน และเนเธอร์แลนด์ มาเลเซียก็ตัดสินใจซื้อเรือดำน้ำของกองทัพฝรั่งเศสเข้ามา นี่แหละนะ อยากได้อะไรมันต้องจริงจังหน่อย ไม่ใช่อยากมีเล่นไว้ประดับบารมีเฉยๆ เหมือนใครก็ไม่รู้นะ สรุปก็ถือว่าครบครันเลยสำหรับเรือดำน้ำของกองทัพมาเลเซียลำนี้ ระบบพื้นฐานก็ครบ และเป็นเรืออีกหนึ่งคลาสที่อ้างกันว่าเรื่องเงินการดูแลปรับปรุงก็ไม่แพงมาก ใครคิดเห็นยังไงกับเรือดำน้ำของกองทัพมาเลเซียก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยเข้ามาหน่อยนึงนะ ใครชอบ อี พี นี้ลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ